เอาละครับก็ซื้อคนนะครับก็วันนี้ครับจะมาชี้แจงประเด็นที่ทุกคนสงสัยกันมาเยอะๆกันมากๆนะครับที่เม้นต์กันมาหลายคลิปมากเลยว่า บอยเนี่ยหายไปไหนนะครับก็เดี๋ยวนี้จะทำคลิปชี้แจงแล้วเนาะ ก็ถ้าใคร เม้นถามไปเนี่ยผมจะไม่ตอบนะ ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปชี้แจงแล้วกันนะครับ โอเคไหม เริ่มที่ประเด็นแรกบอยหายไปไหนบอยหายไปเพราะว่าบอยไปมีกลุ่มใหม่ครับ กลุ่มใหม่นั้นที่หมายถึงก็คือกลุ่มเฟนคราฟนะครับทุกคน ซึ่งที่กลุ่มเฟนคราฟเนี่ยบอยไปเจอได้ไงไปเจอกันในเซิร์ฟ Minecraft ถ้าผมจะไม่ผิดนะไปเจอพี่แซม พี่แซมคือใครพี่แซมก็คือช่องเซโครนนะครับทุกคน นั่นแหละเนาะ ซึ่งผมกับบอยเนี่ยก็รู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วอ่ะ แต่เพิ่งมารู้จักกลุ่มเฟนคราฟได้ไม่กี่ปีเองก็เลิกคบผมไปเลย แล้วก็ไปอยู่กับกลุ่มเฟนคราฟไปเลย ซึ่งช่วงหลังมาบอยบอกผมว่าผมมาเปลี่ยนไป บอกว่าผมปากหมาขึ้นตั้งแต่ที่ผมรู้จักแอปหาคู่ แต่ทั้งที่ไม่ดูตัวเองเลยเอาแบบตัวเองก็ปากหมาเหมือนกันนะเข้าใจไหมคือบอยมันก็ยังไงดีล่ะมันก็หยาบคายเหมือนกันนะ แล้วมันก็มาหาผมปากหมานู่นนี่นั่นแต่ทั้งที่ไม่เคยดูตัวเองเลยมันก็เปลี่ยนไปปากหมาขึ้นเหมือนกันแต่มันบอกว่าผมปากหมาเยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละอันนี้ประเด็นแรกนะที่เราเลิกคบกันส่วนปัญหาที่สอง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าว แล้วถ้าพี่คบกันมา10 ปีอย่างนี้เนี่ยแล้วพี่จะกลับมาคืนดีกันได้ไหม อันนี้มันอยู่ที่ตัวบอยแล้วด้วยครับว่าเขาจะกลับมาคืนดีกับผมไหมเพราะว่าเขามีกลุ่มใหม่ไปแล้วนะครับทุกคน ซึ่งที่บอยเลิกคบกับผมเนี่ยยังมีสาเหตุอีกนะ ก็คือสาเหตุที่ผมให้เงินบอยน้อยลง ที่เราอัดคลิปมันทุกวันนี้เนี่ยผมให้บอยเงินนะผมให้เงินบอยนะ สมัยก่อนอ่ะผมให้เงินบอยคลิปละ100แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยยอดวิวมันตกผมก็เลยให้บอยคลิปละ20 30แล้วแบบเหมือนแบบมันไม่พอใจ มันก็เลยไปทางกับกลุ่มเฟนคลับที่ได้เยอะกว่าซึ่งกลุ่มเฟนคลับมาให้เยอะกว่าทุกคน ทีนี้บอยมันก็เลยย้ายไปกลุ่มเฟนคลับ แล้วก็จางหายเลื่อนลายหายไปเลยแล้วก็ไม่คุยกับผมอีกเลย นะครับทุกคนก็คือเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ที่ผมให้เงินบอยน้อยไปเนี่ยแล้วบอยก็ไปทำกับกลุ่มเฟนคลับเนี่ย บอยก็ไม่ตอบแชทผมอีกเลย หรือแม้แต่ผมนอนโรงพยาบาลบอยก็ไม่สนใจผมทักแชทไปว่านอนโรงพยาบาลก็ไม่สนใจ ทักแชทนู่นนี่นั่นก็ไม่สนใจอะไรเลย นะครับ ส่วนประเด็นที่สองคนอาจจะสงสัยกัน ผมกับบอยรู้จักกันได้ไง ซึ่งผมกับบอยเนี่ยรู้จักกันในเซิร์ฟ Minecraft นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง แล้วก็ แบบยังไงดีล่ะ ก็พิมพ์เป็นเกียร์กันนี่แหละแล้วก็รู้จักกัน ใน Garena แล้วก็คุย TalkTalk กันนะครับทุกคน แต่ยุคนี้ไม่น่ามีใครรู้จัก TalkTalk กันหรอกนะครับทุกคน TalkTalk คืออะไร TalkTalk ก็คือโปรแกรมคุยใน Garena แหละแต่มันปิดตัวไปแล้วนะทุกคน นั่นแหละเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นที่3กันดีกว่า ประเด็นที่3ผมกับบอยจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม อันนี้อยู่ที่ตัวบอยล้วนๆครับแต่สำหรับผม ผมว่าไม่น่าคืนดีได้อะดูจากบอยแล้วดูทรงจากบอยนะ เพราะว่าขนาดผมนอนโรงพยาบาลยังไม่สนใจแย่เลยผมเลย ผมชักถี่เดือนละ20 ครั้งก็ยังไม่สนใจอะไรเลย นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราสนใจกันสมัยที่มีกลุ่มเฟนคราฟนะครับบอยตอบแชทผมตลอดคุยดูเป็นห่วงนู่นนี่ดูนู่นนี่อะไรตลอดนะทุกคน แต่ตั้งแต่ที่มีกลุ่มเฟนคราฟไปเนี่ยไม่สนใจใหญ่เลยกันเลย คือทิ้งไปเลยอ่ะ นั่นแหละครับถามว่ากลุ่มเฟนคราฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งไหมก็ มันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละนะครับก็ทำไงได้เนาะเอาง่ายๆเลยสาเหตุหลักๆเลยก็คือที่เลิกคบเพราะว่ามี2สาเหตุก็คือ ผมให้เงินบอยน้อยไป อย่างที่2ผมเปลี่ยนไป แต่อย่างที่3บอยเนี่ยไม่รู้ตัวเองแล้วว่าบอยเปลี่ยนไป ผมก็อยากบอกบอยเหมือนกันนะว่าบอยก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน แต่บอยไม่รู้ตัวเองเลยไม่สังเกตเห็นตัวเองแล้วว่าบอยตัวเองว่าบอยแบบบอยก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน นะครับ นั่นแหละ คิดวิธีแจงก็มีไหมนะกันครับทุกคนก็ ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยก็ไม่ได้แล้วกันแต่ผมจะมาตอบนะโอเคไหม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไม่ใช่อะไรกูเป็นร้อนในกูพูดลำบาก